ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม การจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และยุวกาชาดในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนอนุบาลบ้านพระเนตร แก้วสุวรรณประสิทธิ์ บริหารงานภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย นำโดยท่านผู้อำนวยการผกาพันธ์วงจา แบ่งการบริหารงานเป็น 4 ฝ่าย หัวหน้าฝ่ายบริหารบุคคลคุณครูสุรีสอนจิต หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปคุณครูอุเทนสุขไทย หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการคุณครูเยาวลักษณ์พักนา หัวหน้าฝ่ายบริหารงบประมาณคุณครูสุวภาคำมา โรงเรียนอนุบาลบ้านพระเนตร แก้วสุวรรณประสิทธิ์ ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ 18 ตำบลต้า อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียน 225 คน ผู้บริหาร 1 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 22 คน มีจำนวนลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาดดังนี้ ลูกเสือสำรอง 24 นาย ลูกเสือสามัญ 47 นาย ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ 34 นาย เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ 29 นาย และยุวกาชาด 22 คน ประเด็นหลักการนิเทศกำกับติดตาม 1. ข้อมูลพื้นฐานในการจัดการเรียนรู้ลูกเสือ ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่สอนลูกเสือมีวุฒิทางลูกเสือทุกคน สถานศึกษาส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษามีการพัฒนาตนเองในด้านของทักษะลูกเสือ เช่นการฝึกอบรมวิชาระเบียบแถวเพื่อนำความรู้มาพัฒนาลูกเสือต่อไป 3. สถานศึกษามีครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับเกียรติบัตรผู้กำกับลูกเสือดีเด่นประเภทผู้สอน ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ และกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอขุนตาล ซึ่งเป็นผลงานเชิงประจักษ์ในด้านการจัดการเรียนรู้ทักษะลูกเสือให้กับนักเรียน 4. สถานศึกษามีเอกสารประจำกองลูกเสือตรงตามประเภทของลูกเสือ เช่นแบบพิมพ์ แบบลอสอต่างๆ 5. สถานศึกษามีแผนการจัดกิจกรรมตามหลักสูตรของลูกเสือทุกประเภท เพื่อพัฒนาทักษะลูกเสือทุกระดับชั้น ให้มีพื้นฐานที่ลูกเสือควรมีความรู้ความเข้าใจและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และพัฒนาให้เป็นทักษะในการเอาชีวิตรอดหรือช่วยชีวิตผู้อื่นได้ 6. ผู้บริหารครูและบุคลากรได้เข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนาและเป็นคณะกรรมการในกิจกรรมลูกเสือ เช่น วิทยากรลูกเสือเขตพื้นที่ คณะกรรมการ วันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า งานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน 2. การเตรียมความพร้อมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ สถานศึกษามีแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน มีวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือพร้อมจัดกิจกรรมและฝึกอบรมลูกเสือ มีการจัดห้องลูกเสือโดยมีสื่อการเรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ที่จัดเก็บอย่างเป็นระบบ เช่นพระบรมฉายาลักษณ์ ธงลูกเสือ คู่มือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือ สัญลักษณ์ทางลูกเสือ สถานศึกษามีคู่มือและเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับกิจการลูกเสือ ตามข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาติ เช่นพระราชบัญญัติลูกเสือ กฎกระทรวง คู่มือ หนังสือ ข้อบังคับลูกเสือ ระเบียบ และเอกสารลูกเสือโรงเรียน 3. การบริหารจัดการ 1. สถานศึกษาได้มีการวางแผนพัฒนากิจการลูกเสือเพื่อพัฒนาทักษะด้านลูกเสือของโรงเรียน 2. สถานศึกษาได้ตั้งกลุ่มลูกเสือโรงเรียนตามประเภทของลูกเสือ โดยมีกองลูกเสือสำรอง กองลูกเสือสามัญ กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ตามข้อบังคับของคณะลูกเสือแห่งชาติ 3. มีการจัดทำโครงสร้างการบริหารกิจการลูกเสือของโรงเรียน 4. มีการแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือถูกต้องตามข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาติ 5. มีการจัดฝึกอบรมทบทวนให้แก่ลูกเสือในโรงเรียน 6. สถานศึกษามีการนิเทศติดตาม ประเมิน สรุปรายงานผลการจัดกิจกรรมลูกเสือ 7. สถานศึกษามีการจัดมวลกิจกรรมลูกเสือได้แก่การจัดการเรียนการสอนกิจกรรมลูกเสือ การเรียนรู้เชิงสัญลักษณ์ทางลูกเสือ ทักษะในด้านระเบียบวินัย การเรียนรู้กิจกรรมปฏิบัติตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือตามประเภท การจัดกิจกรรมทางลูกเสือที่เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม มีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อชุมชนและสังคม การสร้างความรักความสามัคคี 4. การปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 1. สถานศึกษาให้นักเรียนผู้บังคับบัญชาผู้อำนวยการลูกเสือ แต่งกายด้วยชุดลูกเสือ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนกิจกรรมลูกเสือทุกวันพุธ 2. ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน ผู้แทนหรือครูเวรประจำวัน กล่าวแนะนำตักเตือนอบรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ปลูกฝังค่านิยม 12 ประการในกิจกรรมหน้าเสาธงทุกวันหรือในกิจกรรมลูกเสือ 3. ทุกวันที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือ ผู้กำกับลูกเสือสำรองทำแกรนฮาว ผู้กำกับลูกเสือสามัญและผู้กำกับลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่จะเปิดประชุมกอง 4. สถานศึกษาจัดกิจกรรมลูกเสือ โดยเน้นให้ลูกเสือมีทักษะการดำรงชีวิต เช่นการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน การประกอบอาหาร การปีนป่าย การอยู่ร่วมกับผู้อื่น ความสามัคคีในหมู่คณะ 5. ทุกวันที่จัดกิจกรรม ก่อนปิดประชุมกองหรือแกรนฮาว มีการสอดแทรกเล่าเรื่องสั้นที่เป็นคติสอนใจ และค่านิยม 12 ประการหรือกฎของลูกเสือข้อใดข้อหนึ่ง 6. นักเรียนใช้กระบวนการลูกเสือในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่นพิธีไหว้ครูแสดงออกถึงความเคารพ การเข้าแถวเดินไปเรียน เข้าแถวรับอาหาร การประดิษฐ์ป้ายกีฬาสี การทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนและการทำสมาธิ ซึ่งโรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนนำทักษะกระบวนการทางลูกเสือมาใช้ในชีวิตประจำวัน 5. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลบ้านพระเนตร แก้วสุวรรณประสิทธิ์ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ